แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงครับเสี่ยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ผมผมเสยตู่นะครับโชคนรมิตฟาร์มจากมหาสารคามนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
วันนี้ที่งานบึงสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ก็ขอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพูดจาภาษาวัวนะครับที่ให้เกียรติเรานะฮะ
ครับ ครับผม
เดินผ่านมาแล้วพี่เขาก็ถ่าย YouTube นะครับ
ครับแนะนำเลยครับเสี่ย
สำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ
พี่น้องอาอาจจะรู้ดีกว่าตอนนั้นนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนะครับที่นครสวรรค์นะครับงานปากน้ำโพนะครับ
ครับ อ่า
ตัวนี้นะครับผมซื้อในราคาสองล้านบาทตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับ
อือหือ
แล้วสิบเดือนนะครับผมซื้อสิบเอ็ดเดือนเขามาได้รางวัลแกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับที่ที่ปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับตัวนี้เจ้าวีโก้สองล้านนะครับ
ครับ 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 ครับผม
วาย แซด สองสี่สามทับหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับ
อ่า ครับผม
เป็นเป็นของสันติฟาร์มตัวเก่งของหมอพีฮะแม่เขาเป็นบีบีบอนสันนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนไอพ่อเขาเป็นบีบอนสันแม่เขาเป็น เอช เค สองสี่สามนะครับตัวนี้นะฮะเป็น
ครับผม จุดเด่นของเขาคืออะไรเสี่ยตัวนี้
จุดเด่นนะครับดูนะครับกล้ามเนื้อนะครับกระทัดหลังนะครับดูนะครับ
ครับ ครับ
ความ smooth นะครับทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับผมว่ามันมัน
ครับ
ดูแล้วไม่ต้องอธิบายครับผมว่า <laughs> ผมก็อธิบายคือคือมันดูแล้วมันดูง่ายอะฮะ
ครับผม อ่าถ้าอยากแนะนำพี่น้องเกษตรกรตัวนี้เอาไปปรับแก้เรื่องไหนเสี่ย
นะครับ ปรับแก้เรื่องเรื่องเรื่องไอ้ส่วนของกระดูกไอ้เรื่องของของกล้ามเนื้อครับผมว่าตัวนี้จะดีมากนะฮะ
อ่า อ่าครับผม ครับ
แล้วที่ที่คลอดออกมาก็น่าจะตอบตอบโจทย์ได้นะฮะตัวนี้นะครับ
ครับผม
ผมว่าเนื้อกล้ามเนื้ออะไรนี้มามาดีนะฮะ
ครับทีนี้พี่น้อง
เรื่องสีเรื่องอะไรก็มาดีนะฮะ
ครับผมพี่น้องอยากรู้แล้วเสี่ย น้ำเชื้อราคาเท่าไหร่ครับ
น้ำเชื้อนี้ตัวนี้นะครับเราซื้อราคาวัวตัวมาสองล้านนะครับแต่เราไปน้ำเชื้อก็ราคาเกษตรกรเดิม
ครับ
สองพัน บาทสิบห้าโดสเนี่ยตัวนี้นะฮะ
อือหือพี่น้องครับหาที่ไหนไม่ได้แล้ววันนี้เตรียมมารอแล้วมีถังอะไรเก็บรอเรียบร้อย
นี่ครับ ครับ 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 ฮะครับ
สนใจติดต่อที่ซุ้มได้เลยสำหรับคนที่มา
ซื้อได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
สำหรับคนที่ดูช่องนี้อยู่
ฮะครับผม
ฮะติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อที่โชคนิมิตฟาร์มนะครับ
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า สอง เก้า นะครับถ้าผ่านไปร้อยเอ็ดสารคามก็มีร้านจำหน่ายไอ้
ครับผม
ศูนย์น้ำเชื่อมาตรฐานโชคนิมิตฟาร์ม
ครับ ครับ
มีไนโตรเจนจำหน่ายด้วยนะครับมีถังหกพัน
โอเค
ลิตรให้ให้บริการ
ที่นั่นครบ
ครบทุกอย่างครับไป
เป็นศูนย์มาตรฐานเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ครับไปไปที่เดียวจบทุกอย่างอะฮะ
นะฮะ ครับ ครับ มีโอกาสฮะมีโอกาสช่องพูดจาภาษาวัวจะต้องไปเยี่ยมให้ถึงที่แน่ๆนะครับ
one stop service ฮะ ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณเสี่ยมากครับผมขอบคุณครับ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 
ครับ ครับผมครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับ